คือก็ขอโอกาสนะครับท่านอาจารย์ครับคือที่เราคุยกันเนี่ยเราหมายถึงว่าตอนทำกาละแล้วจะไปเกิดที่ภพไหน
อืม ใช่
สมมติว่าละได้สี่
อืม
นะครับคือขาดตัวพยาบาท
อ่า
เอ่อสามารถตะกายไปได้ถึง
ถึงอกนิฏฐาเลย
อกนิฏฐา แต่ว่าในอกนิฏฐาเนี่ยบอกว่าจะต้องละสังโยชน์ห้าคือรวมตัวพยาบาทด้วย
ใช่เขาเขาไปพัฒนาช่วงระหว่างเปลี่ยนภพ
มันก็จะครับ อ๋อก็คือว่าระหว่างที่จะ ขึ้นไป
หลังจากตายไปแล้วกำลังจะขึ้นไปภพใหม่ใช่
แล้วก็ ขึ้นไปที่
ซึ่งเทียบเคียงจากใครเทียบเคียงจากอันตราปรินิพพายี ละสังโยชน์ได้เท่ากัน ห้าเกลี้ยง อุปติเกลี้ยง แต่มีถึงสามระดับ น่าเนี่ย แล้วก็เทียบเคียงกับ <coughs> โสดาบันกับสกทาคามี ละสังโยชน์เท่ากันสามตัว แต่ความที่อินทรีย์ต่างกันทำให้ราคะโทสะโมหะ เบาบางต่างกัน หัว ล้ำเหลื่อมกันเลย นะได้ความล้ำเหลื่อมกันทันที แล้วก็เป็นเทวดาได้อย่างเอกพีชีเนี่ยถึงจะเก่งมากเลยมนุษย์คราวเดียว แต่พออินทรีย์แก่ขึ้นมานิดนึง จะขึ้นสกทาคามีไปเป็นเทวดา เพราะความที่จะขยับไปเป็นเทวดาเนี่ยอยู่ที่กำลังสมาธิละ สมาธิ พอประมาณมัตตโสกาลีเท่ากันแต่ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเขาต้องได้มากกว่าโสดาบันนิดหนึ่ง เพราะถ้าเขาได้บริบูรณ์เขาจะเป็นพรหมกายิกาแต่พอไม่บริบูรณ์ก็อยู่ระหว่างกลางกึ่งกลางเป็นเทวดากามภพอืม
ก็คือแปลว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้พบก็ยังสามารถพัฒนาได้
พัฒนาได้เหมือนอันตราปรินิพพายีเลย ละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ได้เท่ากัน แต่ถูกแบ่งเป็นอีกสามระดับตามกำลังอินทรีย์อืม
พอดีว่าจะถามท่านอาจารย์พอดีว่า
อ่า
ผมอ่านแล้วผมยังไม่เข้าใจตรงตั้งแต่อันตราปนิปรินิพพายีอุปหัจจะ
อืม
อสังขาระกับสสังขาระเนี่ย พวกนี้เนี่ยคือถ้าดูแล้วเหมือนได้พบแป๊บเดียว
นะ อ่า
ใช่ไหมครับนิดเดียว
อ่า อันตรายยังไม่ได้ อุปหัจจะเนี่ย ได้ปุ๊บดับปั๊บ
อืม
จะเรียกว่าได้หรือเปล่านะแต่ถ้าเรียกอุบัติขึ้นเนี่ยยังเรียกไม่ได้เพราะว่าพอแตะปุ๊บดับเลย
ครับ
อ่า
แล้วภพที่ว่าเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ถ้าถ้าไล่เนี่ยคือละสังโยชน์ห้าได้หมด
อืม
นะครับก็แปลว่าแต่ไม่ทราบยังไม่ทราบว่าเป็นภพไหน
ใช่ถูกต้อง อ่า
ถ้าละหะครับ
ถ้าละสังโยชน์ห้าได้จะต้องผุดเกิดในอกนิฏฐาเท่านั้น อืม เพราะอกนิฏฐาเป็นภพที่สำหรับห้าเกลี้ยง
ก็
อ่า
ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าตีความว่า
อ่าฮะ
อุปหัจจะนะครับแล้วก็อสังขาระกับสสังขาระนี่สมมติว่าได้ภพแล้ว
อ่าฮะ อืม
ก็คืออกนิฏฐาแล้วแล้วจะไปมันจะต่างกับอกนิฏฐา
ก็ ก็ ก็คือคือไม่เรียกว่าตีความเพราะว่าการที่สะเก็ดไฟไปตั้งอยู่เนี่ยคือการได้ภพและมีการลุกไหม้ด้วย
ยังไง
นะ ถอยมาจากการลุกไหม้ที่ลามทุ่งเลยเนี่ย เป็นกองใหญ่ถอยลงมาเป็นกองเล็ก ใช่ไหม ลุกลามทุ่งไปเนี่ยคุณคืออุทังโสโตอกนิฏฐคามีทันที ได้ภพยาวเลย แต่แสดงว่าลุกไหม้กองใหญ่นิดนึงก็คุณก็ต้องได้ภพ ลุกไหม้กองเล็กนิดนึงคุณก็ต้องได้ภพแต่ได้เท่าไหร่เนี่ยไม่ทราบ นะ
อันนี้นี่ภพภพนี่คือภพภพไหนเป็นของอรูปภพหรือเปล่าฮะหรือว่าภพไหน
อกนิ อกนิฏฐารูปภพอกนิฏฐาที่เดียว เพราะว่าพวกนี้ถูกล็อกข้างหน้าว่าห้าสิ้น นะอ่าถูกล็อกมาข้างหน้าเนี่ยปัญจันนังโอรัมภาเกียนังสัญโยชนานังปริขยา ข้างหน้าเนี่ยห้าเกลี้ยงห้าเกลี้ยงเนี่ยผู้เจ้ารับรองชั้นเดียวคืออกนิฏฐา ดังนั้นชั้นที่ต่ำกว่าเนี่ยก็มาไม่ได้
แต่ถ้าสมมติว่าพวกสสังขาระอสังขาระนี่ถือว่าได้ภพเนี่ย เป็นภพอกนิฏฐาแล้วครับ
ถือ ถือว่าได้แล้วแต่ได้ขนาดไหนเราคิดว่าได้แค่ ชั่วเสี้ยววิ พอ นิดหนึ่งก็คือปรินิพพานแล้ว นะ อ่า เหมือนเลยเหมือนลักษณะของสะเก็ดไฟเลย แวบอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วก็ปรินิพพาน ดังนั้นพวกเนี้ยคือพวกต้องเรียกว่าพวกปรินิพพานทั้งหมด นะ แต่เขาจะได้ขนาดไหนนะ อืม
ขอกราบพระอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแค่เรื่องสังโยชน์สิบเนี่ย ถ้าหากว่าดูว่าห้าไล่มาจากโสดาบันสามแล้วก็มาห้า
อืม อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นการที่บอกห้าเกลี้ยงหรือไม่เกลี้ยงเนี่ยห้าเกลี้ยงเนี่ยจบก็คืออกนิฏฐา
อืม
แต่ถ้าไม่เกลี้ยงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสจะอาจจะดีกว่าถ้าเขาละนันทิได้ ถูกไหมเจ้าคะถ้าเขาละนันทิได้เร็วหรือว่ามามองเรื่องพระสูตรของอินทรีย์ยิ่งหย่อนกว่ากันเนี่ยเขาก็มีโอกาสมาเป็นอันตราไล่มาเรื่อยเนี่ย
อืม
ได้ไหมเจ้าคะอย่างนี้
คือเขาเป็นได้หมดเลยนะ เพราะว่าพวกเนี้ยตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเนี่ยต้องเห็น อนิจจังละนะเห็นเกิดดับละใช่ไหม ดังนั้นขณะที่เขาเห็นเกิดดับเนี่ย ไปได้ถึงอรหันต์ อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราเรารู้เส้นทางตรงนี้ชัดเจนแล้ว
อ่า ใช่
เราละนันทิอย่างเดียวถ้าเราทำให้ได้กลับมาอยู่กับลมหรือกายคตาสติ
ใช่ ใช่
เราก็มีโอกาสสูงสุดคืออรหันต์
ใช่
มันก็ไม่ไกลเกินเอื้อม
ใช่แย่ลงมาคืออันตราย
อันตรายก็มองในแง่มรรควิธีนี้น่าจะน่าจะสุดยอดที่สุดแล้วนะวันนี้นะเจ้าค่ะ
ใช่ สุดยอด ใช่
นิยมก็ไปดูเรื่องอินทรีย์ค่ะพระอาจารย์มันอาจจะมีอะไรที่แฝงอยู่ที่อาจจะทำให้เราละเอียดขึ้นไหมเจ้าค่ะเรื่องอินทรีย์ห้าเนี่ยเพราะว่ามันเยอะมากเลยแล้วก็อินทรีย์ก็มีหลายประเภทตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นการบ้านต่อไปว่า
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อืม อืม
ว่าถ้ามองว่าอินทรีย์ยิ่งหย่อนกว่ากันพระสูตรกว้างๆเนี่ยค่ะมันน่าจะตีความอะไรได้เยอะขึ้นแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ไล่ไปจนถึงสัทธานุสารีธรรมานุสารีเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ใช่ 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 ในในส่วนอินทรีย์เนี่ยถ้าเราแตกออกมามันจะจัดกลุ่มศีลเป็นศีลสมาธิปัญญาได้เลย นะ ตัวศรัทธาวิริยะสติแล้วก็สมาธิปัญญา ศรัทธาวิริยะสติเนี่ย จัดในกลุ่มศีลได้เลย นะ ที่พระศาสดาบอก คนที่มีศรัทธาเนี่ยเครื่องชี้วัดคือเขาจะมีศีล นะโดนดึงเป็นหนึ่งละอินทรีย์ใช่ไหมอ่านะ ศีลก็จะอยู่ในส่วนของ ศรัทธาด้วยนะ และขณะมีศีลโยมมีความเพียรไหม วิริยะก็ต้องมีขณะมีศีลโยมมีสติไหมโยมต้องมีนายทวารประตูผู้ฉลาด คัดกรองเพราะว่าสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะมันมาจาก สัมมาสังกัปปะที่บริบูรณ์ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะจะบริบูรณ์ตามกันมานะ ดังนั้นสตินทรีย์เขาก็ต้องบริบูรณ์ นะดังนั้นศรัทธาวิริยะสติเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มของศีลก็ได้ อย่างเงี้ย นะ ในส่วนของอินทรีย์อย่างเงี้ย